พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับรายการ
ค่ะ
Startup Guru นะครับผมกูรูเอ็มครับ
กูรูกิ๊กค่ะ
ครับวันนี้เนี่ยเราก็มีในเรื่องของ จะมาแนะนำนะครับผมเกี่ยวกับ
ทริค ตอนขับรถเวลาฝนตกขับรถฝ่าฝนยังไงให้ปลอดภัยเนาะ
ครับผม
วันนี้อันดับแรกเลยเรามีคำถามร่วมสนุกแจกของรางวัลกันก็คือให้ลูกค้าแชร์ทริคขับรถตากฝนหรือว่าขับรถแบบในขณะที่ฝนตกยังไงให้ปลอดภัยมากันคนละหนึ่งข้อ
ครับ หนึ่งข้อครับ
อ่ะเดี๋ยวเอาสคริปต์ก่อน
ครับ
วันนี้เราก็จะมาพูดถึง5เคล็ดลับขับรถตอนฝนตกยังไงให้ปลอดภัย
ครับ
ด้วยความที่ช่วงนี้มัน ไม่แน่ใจว่ามันยังอยู่ในช่วงหน้าฝนใช่ไหม
อาจจะมีพายุเข้านิดนึงนะครับ
ใช่ค่ะก็คือทุกพื้นที่ยังมีฝนตกอยู่แล้วก็บางพื้นที่อย่างภาคเหนือตะวันออกเฉียงเหนือ
ครับ
พยากรณ์อากาศวันเนี้ยก็คือมีฝนตกแบบ70%ของพื้นที่เนาะ
ครับ
แล้วก็ยังมีฝนตกอยู่แบบทั่วประเทศเลยแต่ว่าอาจจะไม่ได้ครอบคลุมทุกพื้นที่
ใช่ครับ
อย่างวันนี้เราก็จะมาแชร์ทริคที่มันเข้ากับ สถานการณ์ตอนนี้ก็คือฝนตกเนาะ
ฝนตกใช่ครับ
เมื่อช่วงนี้คือเราได้เห็นข่าวที่กรุงเทพกันเนาะว่าแบบ
ช่วงนี้กรุงเทพเนี่ยฝนกระหน่ำมากเลยนะครับฝนตกแล้วก็น้ำท่วมด้วยนะครับ
ใช่แล้วด้วย น้ำท่วม อาจจะเนื่องด้วยการระบายน้ำไม่ทันนะคะก็คือโดนแบบหลายพื้นที่แล้วก็รถติดมากๆคือ
ครับ ใช่ครับ ครับ
เราก็มีเห็นมาบ้างเนาะว่าแบบ อย่างกรณีที่น้ำระบายไม่ทันแล้วคือมันเราก็จำเป็นที่จะต้องกลับบ้าน
ใช่ครับ
เราก็จำเป็นที่ต้องขับรถยนต์ก็ดีรถมอเตอร์ไซค์ก็ดี
หรือ ครับ
เหมือนแบบขับรถฝ่าฝนกลับบ้านแล้วอย่างกรุงเทพเนี่ยก็คือแบบต้องลุยน้ำ
ใช่ครับใช่ครับทีนี้
วันนี้เราก็เลยจะมาพูดถึงทริคแบบขับรถในขณะฝนตกยังไงให้ปลอดภัยเนาะ
ในเบื้องต้นก่อนง่ายๆนะครับ
ใช่ อันเนี้ยเอามันไม่ได้จำเพาะเฉพาะสำล้อนะคะอย่างรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ก็นำไปใช้ได้เนาะ
ครับ ครับผม
มันเป็นข้อแบบ ทริคเล็กๆน้อยๆนะคะที่แบบ save ด้านความปลอดภัยเนาะฝนตกก็แย่แล้วน้ำท่วมแย่หนักกว่าอีกแล้วก็
ใช่
เวลาฝนตกอะไรเงี้ยทัศนวิสัย
มันก็จะไม่ดีนะครับ
ใช่
ขับขี่ลำบากขึ้นนะครับ
ใช่ค่ะวันนี้เราก็จะมาเข้าเรื่องแบบขับรถ
เดี๋ยวรบกวนนิดนึงฮะเงื่อนไขนิดนึงที่ลูกค้าเนี่ยเล่นเกมเนาะก็คือขอให้กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ อันนี้ต้องทำตามกติกาเนาะ
ครับ
เดี๋ยวถ้าทำตามกติกาถูก
ครับ
แล้วก็คำตอบไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะอันนี้ก็พิมพ์กันมา
ครับ แชร์มากันได้ครับผมเอาไว้เป็น guideline สำหรับลูกค้าท่านอื่นๆด้วยนะครับ
ใช่ ค่ะวันนี้เรามีแจกเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์
ครับ
รางวัลละ3ชิ้น2 รางวัลค่ะ
ครับ ครับผม ทีนี้เนี่ยเราก่อนที่เราจะพูดเรื่องการขับขี่เนี่ยข้อแรกเนี่ยอันนี้คือเกี่ยวกับ อะไรครับ
ไฟหน้าและไฟท้ายรถ
ไฟหน้าและไฟท้ายรถนะครับ
คือรถทุกคันมันต้องมีไฟอยู่แล้วรถสำล้อรถมอไซค์
ไฟหน้าคือตรงนี้
รถยนต์ ใช่เดี๋ยวลองเปิดดู
นะครับ ครับ
อ๋อใครเข้ามาแล้วอ่ะ มาพูดคุยกันหน่อยเนาะว่าลูกค้าตอนนี้รับชมอยู่ที่จังหวัดอะไรเนาะมาแชร์กันว่า สภาพอากาศตอนเนี้ยฝนตกไหมหรือว่าแดดออกอะไรประมาณนี้ค่ะมาร่
ช่วงนี้ลมฟ้าลมฝนก็ค่อนข้างมาหนักนะครับอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับ
วมพูดคุยกันอ่ะ
ในการเดินทางด้วยนะครับผม
อืม
ไฟหน้านะครับ ก็คือตรงนี้นะครับถ้าเป็นสามล้อไม่ว่าจะเป็นรถยนต์มอเตอร์ไซค์เนี่ยก็อยู่ด้านหน้าหมดเลยนะครับเราก็จะต้องเช็คระบบไฟนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะก็คือสัญญาณที่ดีที่สุดในการขับขี่รถตอนฝนตกบนท้องถนนนะคะก็คือสัญญาณไฟ
ครับ
คืออันเนี้ย มันไม่ได้ จะพูดถึงตอนฝนตกอย่างเดียวก็ไม่ได้ไฟรถสำคัญมากๆนะคะอย่างเช่นตอนกลางคืนคือ
ใช่ครับ
เราเห็นค่อนข้างบ่อยเนาะรถมอไซค์ไม่ ไฟไม่ติด
ไฟเสียนะครับ
ใช่มันค่อนข้างอันตรายแล้วอย่างบางทีที่ที่มันมืดมากๆไม่ได้มีเสาไฟหรือแสงไฟส่องเห็นอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างอันตราย
ครับ ใช่ครับอย่างเช่นไฟท้ายนี่ก็สำคัญนะครับเพราะว่าเวลาถ้าเกิดไฟมันเสียเนี่ยมันรถที่ขับตามมาเนี่ย
ใช่
มันจะมองไม่เห็นนะครับ
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็การเปิดไฟหน้ารถนะคะควรใช้สัญญาณไฟแบบปกติ
ครับ สัญญาณไฟเปิดปกติยังไงก็คือเราเปิดปกติเนี่ยคือหมายถึงว่าเปิดเต็มดวงนะฮะ ที่ไม่ใช่ไฟหรี่นะครับ
อันนี้เหมือนจะไม่เห็นเหมือนจะย้อนแสงอีกหนึ่ง
ปกติเนี่ยจะปิดนะฮะอันนี้เราก็เลื่อนมาให้สุดนะครับ
ใช่ค่ะหากมีไฟตัดหมอกนะคะสามารถเปิดไฟตัดหมอกได้อันนี้เราพูดรวมๆถึงรถทุกชนิดนะคะ
ใช่ครับ ครับผม
แล้วก็แต่ว่ามีข้อระวังนะคะขับรถขณะฝนตกไม่ควรใช้ไฟฉุกเฉินนะคะหรือเรียกกันว่าไฟกระพริบเพราะรถที่ขับตามหลังมานั้น
เพราะอะไร
ไม่รู้ว่ารถของเราอ่ะกำลังจอดอยู่บนถนนหรือว่ากำลัง ขับเคลื่อนอยู่
ก็คืออาจจะเข้าใจผิดได้นะครับผม
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็ไม่ควรเปิดไฟหน้าสูงนะคะจะทำให้รถที่ขับสวนทางมานั้นโดนไฟส่องแยงตาทำให้ตาผ้ามัวแล้วก็เหมือนแบบมอง
ไฟสูงนะครับเราต้องเปิดไฟต่ำ
ไม่ชัด ใช่
นะครับ
ใช่ใช่ค่ะ
มันเปิดได้ครับแต่ในกรณีที่ไม่มีรถสวนมานะครับผมพอรถสวนมาเราก็ค่อยกดไฟต่ำปกตินะครับ
ใช่ ใช่ใช่
บางทีทัศนวิสัยในตอนขับขี่ฝนตกเนี่ยมันมองไม่ค่อยเห็นระยะไกลครับมันจะเห็นใกล้ๆนะครับ
ใช่ใช่
ทีนี้เราเปิดไฟนี้เสริมได้แต่ในกรณีที่ถ้ายังไม่มีรถสวนมานั้นเปิดได้นะครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องแรกคือระบบไฟเนาะไฟหน้าไฟท้ายนะครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวดูซิมีคอมเมนต์มาหรือเปล่า ใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ วันนี้เรามีของมาแจกเป็นสเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ
ครับผม
ลูกค้าทำตามกติกาเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่สุ่มแจก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะถ้ากดไลค์กดแชร์แล้วมันจะขึ้นหัวผู้แชร์เนาะ
ครับผมเรื่องแรกเราก็เรื่องระบบไฟเป็นหลักนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็อันต่อไปนะคะจะเป็นการรักษาระยะห่างจากรถคันหน้า
ครับ
อันนี้คือมันเป็นสิ่งที่เรา ทำเป็นปกติอยู่แล้วแต่แค่ว่าตอนที่ฝนตก
ใช่ครับ
ทัศนวิสัยในการมองเห็นไม่ดีแล้วแล้วก็
ครับ
ในเรื่องของการ เหมือนแบบถ้าน้ำท่วมมันก็หนักไปอีกเวลาเราขับรถบนน้ำหรือว่าน้ำท่วมอะค่ะมันจะทำให้การเบรกอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ได้สมรรถนะที่ดีพอสมควรนะคะ
อืม อ่า ใช่ครับเพราะว่าในเรื่องของการเบรกเนี่ย จะทำให้สมรรถนะมันลดลงนะฮะตอนช่วงขณะฝนตกนะครับ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อย่าขับจี้ รถในระยะที่ใกล้กันนะครับใกล้กันเกินไปนะครับอาจจะทิ้งระยะไว้สัก2 เมตรนะครับ
อ่า
เมตร70 2 เมตรอะไรประมาณนี้ครับผม
ใช่ค่ะก็คือตอนฝนตกอ่ะแน่นอนว่าบนพื้นถนนนะมันจะมีน้ำอยู่แล้ว
ใช่ครับ
เรื่องการเบรกอะไรเงี้ยมันจะไม่ได้แบบ
อาจจะมีน้ำขังหรือน้ำท่วมนะครับ
อ่า ใช่ค่ะเบรกมันอาจจะไม่ได้อยู่ 100%เหมือนตอนที่ถนนมันแห้งเนาะ
ถูกครับผม
ดังนั้นการเว้นระยะห่างอ่ะสำคัญนะคะ เวลาเราเบรกกระทันหันอย่างเงี้ยมันจะได้ไม่เกิดอุบัติเหตุ
ใช่ครับ ก็คือเราไม่ขับเร็วนั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็อ่ะความเร็วในการขับขี่ที่พูดไปเมื่อกี้เนาะ
ครับ
อันนี้
ความเร็วในการขับขี่เนี่ยที่เหมาะสม นะครับหมายถึงว่าเราไม่ได้ขับเร็วอะไรมากถ้าในกรณีที่ฝนตกหนักๆอะไรเงี้ยก็อาจจะอยู่ที่
ควรจะ 60
ประมาณ60นะครับไม่เกิน 60นะครับหรืออาจจะช้ากว่านั้นด้วยในกรณีที่เกิดตกหนักๆเลยนะครับ
อืม ใช่ค่ะก็คือแบบบางทีอะตกหนักเรามองไม่เห็นทางเลยก็มีอันนี้แนะนำให้หยุดดีกว่า
ครับ ถูกต้องครับ
พักรถอยู่ข้างทางดีกว่าเนาะเพราะว่า
ครับผม
ถ้าเรามองไม่เห็นทางอย่างเงี้ยมันค่อนข้างอันตรายมันจะเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ
ครับ
แล้วก็ ด้วยความที่พื้นถนนนะมันเปียกน้ำแล้วก็มันอาจจะทำให้ รถลื่นอ่ะ
ใช่
แล้วก็ เราอย่าลืมตรวจสอบเรื่องยางด้วยนะคะถ้าแบบดอกยางหรือว่ามันสึกแล้วอะไรเงี้ยก็ควรที่จะเปลี่ยนได้แล้ว
ใช่ครับทั้งระบบเบรกกับตัวยางนี่ก็สำคัญนะครับผม
ใช่ใช่ค่ะ
ยางบางทีเนี่ยดอกยังมีแต่ว่าเนื้อมันแข็งอันนี้คือมันเสื่อมสภาพนะครับ
ใช่
รบกวนเช็คดอกยางกับตัวประสิทธิภาพของยางด้วยนะครับ
อันเนี้ยแบบมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆเนาะแบบว่าเราอันเนี้ยเราเช็ครถก่อนใช้งานอ่ะแนะนำให้เช็ครถทุกครั้งนะคะเพื่อแบบความปลอดภัยของตัวเราเองอย่างระบบเบรกอย่างเงี้ยถ้าเราไม่เช็คขับไปอยู่เบรกไม่อยู่
ครับผม ครับ อืม
มันก็จะส่งผลต่อตัวเรามันเป็นอันตรายใช่ค่ะ
ก็จะเรื่องใหญ่เลย ใช่ครับ
ระบบในรถต่างๆอ่ะสำคัญทุกระบบค่ะแนะนำให้เช็คเบรกไฟเลี้ยวไฟส่องสว่างล้อยางลมยางอะไรประมาณนี้ค่ะสำคัญนะคะ
ครับ ครับผม
แล้วก็ต่อไป แล้วก็ให้ ขับรถอะมันก็ต้องมีสติอยู่แล้วแต่ยิ่งตอนที่ฝนตกยิ่งมีอุปสรรคในการขับขี่อย่างเงี้ยเราต้องมีสมาธิมากขึ้นนะคะก็คือเราให้ใช้สายตาสังเกตเพื่อตรวจสอบความเป็นไปข้างหน้าก็คือ
อืม อืม ครับ ครับ
เราขับรถช้าแล้วแต่ว่าเราก็ต้องสังเกตทางนะ
ต้องคอยสังเกตซ้ายขวาข้างหน้าด้วยนะครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าช่วงหน้าฝนเนี่ยมันเกิดอุบัติเหตุค่อนข้างบ่อย
ครับ
อย่างบางทีเนี่ยเราขับมาเราไม่ได้สังเกตอ่ะบางทีข้างหน้าเขามีอุบัติเหตุแล้วถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ดูเลยมันจะให้เกิดทำให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนได้ค่ะ
อืม ครับผม
อืม
ใครมีทริคอะไรก็แชร์มาได้นะครับเกี่ยวกับการขับขี่ในตอนฝนตกนะครับผม
อ่ะใช่
แล้วกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเราวันนี้เราแจก
แมสเอ้ยไม่ใช่สเปรย์แอลกอฮอล์
สเปรย์แอลกอฮอล์นะครับ2รางวัลนะครับ
ใช่ค่ะ ทำตามกติกานะคะ
โอเคครับงั้นข้อต่อไปเลยครับ
อ่ะข้อสุดท้ายแล้วนะคะก็คืออย่าเร่งตอนเลี้ยวอะค่ะ
อืม
แล้วก็หรือเบรกแบบกระทันหันแบบเบรกจึ๊กอย่างเงี้ย
อืม
หรือแล้วก็อีกอันนึงก็คือตรวจเช็คยางแล้วก็สภาพลมยางอะไรประมาณเนี้ยค่ะใช่
ใช่ครับ ยางอ่อนเกินไปแข็งเกินไปก็ไม่ดีนะครับ
ถ้า อย่าง อย่างเรื่องการเบรกอันเนี้ยก็เหมือนแบบก็สำคัญเนาะด้วยความที่ พื้นถนนมันลื่นอยู่แล้วมันทำให้การเบรกของเรามันไม่ได้เป็นไปตามแบบที่ควรจะเป็น
ครับ ใช่ครับ
ใช่ค่ะดังนั้นเราควรที่จะแบบเผื่อนิดนึงหรือ มันก็เกี่ยวเนื่องกับความเร็วอีกอะค่ะถ้าสมมุติว่าเราขับมาช้า
อืม
เราเห็น อุปสรรคข้างหน้าอย่างเงี้ยเราก็เบรกค่อยๆเบรกทันแต่ว่าแบบถ้าเราขับ มาไวอะค่ะ
อืม
การเบรกกระทันหันมันจะทำให้เกิด
เหมือนระยะไกลขึ้นนะครับมันก็อาจเกิดอันตรายได้นะครับ
อืม ใช่ค่ะต่อเราต่อเพื่อนร่วมถนนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
อ่ะ แล้วก็ อ้ออันเนี้ยที่อย่างเวลาอยู่ ตาม ในเมืองหรือว่าตามอำเภอต่างๆนะคะ
ครับ
มันก็จะมีเป็นกรณีที่ว่ารถขนดิน ถมดินกันตอนหน้าฝนไปเลย
อืม ครับ
แล้วคือดินอ่ะมันร่วงเต็มถนนเลยอยู่ตามทางโค้งก็มี
อืมครับ ครับ
ลำพังถนนเปียกแฉะด้วยน้ำฝนแย่แล้วแต่พอเป็นดินที่มันเปียกปุ๊บอันเนี้ยอันตรายอันตรายมากๆ
ก็ยังแย่อยู่แล้วนะครับ อันนี้คูณสองเลยนะครับความลื่นนะครับหมายถึงความลื่น
ใช่ ใช่ค่ะอันเนี้ยแบบ
นะครับ
ก็มันก็เกี่ยวเนื่องกับที่เราพูดไปว่าให้ใช้สายตาเช็คเนาะ
ครับผม
แล้วก็ ลดความเร็วมันจะได้ลดความรุนแรงในการเกิดอุบัติเหตุ
โดยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็อยู่ที่ความเร็วที่ลูกค้าขับขี่นะครับผม
ใช
แนะนำว่าขับขี่ความเร็วต่ำๆไว้ก่อนดีกว่านะครับ
่ อ่าใช่ค่ะแต่อย่างสำล้ออ่ะเราแนะนำให้ขับขี่สัก40 ประมาณนี้ใช่ค่ะเพราะว่าบางทีอะเรา
ครับ ใช่ครับ
บรรทุกมาเยอะ
อืม
บางทีมันอาจจะเกิดการลื่นไหลได้
อืม
แนะนำให้ขับสัก40แต่ถ้าเป็นรถยนต์อะไรประมาณเนี้ยสัก 60 70 ได้ค่ะ
ครับ อาจจะขยับขึ้นมานิดนึงนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็ อย่างที่เราแจ้งไปค่ะสิ่งที่สำคัญก็คือช่วงนี้เรื่องลมยางเรื่องยางอันนี้สำคัญค่ะเพราะว่าถ้ายางไม่เกาะถนน
ใช่ครับ
ลื่น
เพราะเป็นสิ่งที่สัมผัสกับพื้นถนนโดยตรงนะครับอันนี้เราต้องเช็คเป็นพิเศษหน่อยนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ แล้วก็
อันนี้มีลูกค้าเสนอแนะอะไรก็เสนอแนะเข้ามาได้นะครับเป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับ
แล้วก็เคยเห็นเรื่องการถกเถียงกันเรื่องเปิดไฟฉุกเฉินตอนฝนตก
อืม ครับ
อันนี้เราไม่แนะนำเนาะเพราะว่าแนะนำให้เปิดตอนที่มันฉุกเฉินตอนที่เราจอดจริงๆ
ใช่ครับ
เพราะว่าบางทีเพื่อนร่วมทางเราเขาก็ไม่รู้มันอาจจะทำให้เกิดการแบบ
อาจจะเข้าใจผิดบางทีเห็นเข้าฝั่งเดียวนึกว่าจะเลี้ยว
อ่า อ่าใช่
นะครับแต่จริงๆไม่ได้เลี้ยวครับก็คือตรง
ใช่
นะครับอันนี้ก็อันตรายนะครับจะเห็นประจำเลยตามสี่แยกที่จะตรงขึ้นไป
อ่าใช่ อืม
รถจะเปิดไฟผ่ามาก็คือไฟสามเหลี่ยมนะครับไฟฉุกเฉิน
อ่า
คือเพื่อที่จะตรงขึ้นไปนะครับ แต่บางทีรถมาอีกมุมนึงเนี่ยมันจะเห็นแค่ฝั่งเดียว
ใช่ใช่
ก็อาจจะเกิดการเข้าใจผิดได้นะครับผม
ใช่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะเรา save ตัวเราเองแล้วแต่บางทีอุบัติเหตุ
ครับ
มันก็เหมือนแบบเรากำหนดไม่ได้ต่อให้เรา
ใช่ครับมันเป็น
save ตัวเองดีแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้จากเพื่อนร่วมทางหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ใช้รถใช้ถนนอย่างแบบมีน้ำใจเนาะแล้วก็ระมัดระวังค่ะเพราะว่าเวลาสูญเสียมันสูญเสียค่อนข้างเยอะ
ใช่ครับ ครับ ถูกต้องครับ
แล้วก็อย่างที่เกริ่นไปช่วงหน้าฝนเนาะกทม รู้สึกว่าจะหนักเพราะว่าน้ำระบายไม่ทัน
ครับ อืม
มันก็จะเกี่ยวเนื่องด้วย โรคต่างๆที่มากับน้ำ
โอ้ใช่ครับอันนี้ต้องสำคัญเลยนะครับผม
ใช่ค่ะเพราะว่าด้วยความที่ บางทีอ่ะ อย่างในท่ออย่างเงี้ย
ครับ
เวลาเราผัดข้าวเสร็จเอาน้ำมันมาเทใส่ท่อมันก็จะแบบเป็นไข
อืม
ไปอุดตันตามท่ออะไรอย่างเงี้ยเราก็ช่วยกันนะ
ใช่ อืม
ช่วยกันแบบว่าดูแลแล้วก็เวลาน้ำท่วมอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้ไม่หนักจะได้ไม่มีอะไรไปอุดตันท่อเพราะว่าด้วยความที่กรุงเทพมันค่อนข้างแบบแออัดด้วย
ครับ
ค่ะ
อย่างนครสวรรค์เราเนี่ยก็ถามว่าตกไหมก็คือก็ตกเกือบทุกวันนะครับผมอากาศค่อนข้างร้อนทีเดียวแล้วตกก็ตกหนักเลยนะครับ
ใช่แล้วตกหนัก แล้วก็ ใช่ค่ะมันจะมี บางพื้นที่ที่แบบว่า น้ำระบายไม่ทันหรือว่าเป็นตามตัวอำเภออาจจะมีน้ำท่วมอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้รู้สึกว่ายังจะไม่มีอำเภอไหนที่น้ำท่วมนะคะหรือว่า
ครับ อืม
ลูกค้าที่รับชมอยู่อำเภอไหนกันน้ำเริ่มมาและน้ำเริ่มท่วมและลองมาแชร์กันดู
อืม แจ้งแชร์กันนิดนึงนะครับไว้เป็นข้อมูลกันนะครับ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์
อันนี้ข้อที่เท่าไหร่แล้ว
อันนี้ครบแล้วครบ 5ข้อแล้วใช่ค่ะ
ครบแล้วนะครับ ก็เราก็แนะนำกันนะครับสำหรับเล็กๆทริคเล็กๆน้อยๆสำหรับลูกค้านะครับผม
อืม
ในขณะที่ขับขี่ฝนตกเนี่ยก็เอาไว้เป็นความรู้นะครับว่า เราจะควรจะปฏิบัติตัวยังไงนะครับ
ใช่ค่ะ อันนี้นำไปใช้ทั้ง เราขับรถยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์นำไปใช้ได้เหมือนกันนะคะ เพราะว่า ทริคที่เราเอามาเนี้ยเราไม่ได้เฉพาะรถสำล้อเป็นทริคที่แบบมาแชร์กัน
ครับ ครับ
ถึงแบบใช้รถประเภทอื่นก็ได้นำไปใช้ได้ค่ะ
อืม ครับผม
แล้วทีนี้มีลูกค้าเคยถามว่าอย่างรถสำล้อเราอ่ะมันวิ่งลุยน้ำได้ไหม
อืม
ลุยน้ำท่วมต้องแบบ ลุยน้ำสูงได้แค่ไหนประมาณไหน
อืม
อ่ะ
คราวที่แล้วจะเป็นรถไฟฟ้านะครับ
ใช่ค่ะ ก็คือรถไฟฟ้าเราไม่แนะนำเนาะหรือว่าบางทีมันเลี่ยงไม่ได้จริงๆก็
ครับ
ไม่เกินครึ่งล้อใช่ไหม
ครึ่งล้อนะครับหรือถ้ามันสูงเกินครึ่งล้ออาจจะหยุดจอดหยุดไว้ก่อนนะครับ
ใช่หาเนินจอดก่อนนะคะ
ให้ระดับน้ำลงก่อน ถูกต้องครับ
แล้วก็อย่างรถน้ำมันอันนี้ก็แนะนำเป็นครึ่งล้อเหมือนกันใช่ค่ะขับลุยฝนได้
ครับ ลุยได้นะครับแล้วก็ดูตามความเหมาะสมนะครับคือ อยู่ใต้บริเวณท้องเครื่องอะไรเงี้ยครับอย่าให้น้ำมันเข้าไปนะครับผมตัวเครื่องทั้งท่อไอเสียอะไรเงี้ยอาจจะเกิดความเสียหายได้นะครับ
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็ ช่วงนี้ฝนก็ ยังตกอยู่นะคะ
ครับ
แล้วก็ save ตัวเองเนาะเพราะว่าหน้าฝนการเดินทางไปไหนมาไหนมันก็ค่อนข้างลำบากแล้วก็ด้วยโรคโควิดก็ยังอยู่อ่ะ
ใช่ครับ ครับ
ก็แนะนำให้ป้องกันตัวเองแล้วก็เหมือนแบบว่า
อืม
ดูแลตัวเองนะคะใช่
ดู ครับผมดูแลคนรอบข้างด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาแจ้งช่องทางการติดต่อก่อนนะครับผม
อ๋อ
ช่องทางการติดต่อนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการสอบถามข้อมูลนะครับหรือตัวรถหรือตัวอะไหล่ต่างๆเนี่ยก็ ทางแรกนะครับจะเป็นเบอร์โทรศัพท์นะครับผม056 221 555นะครับเป็นเบอร์สำนักงานใหญ่นครสวรรค์นะครับที่เรากำลังไลฟ์อยู่ณขณะนี้นะครับผมส่วนช่องทางที่2เนี่ยก็จะเป็น Facebook นะครับผมก็คือตรงๆตัวเลยฮะ3ล้อแชมป์นะครับ และก็อีกช่องทางหนึ่งนะครับก็จะเป็น Line แอดนะครับผม พิมพ์ ID นะฮะแชมป์นะครับ 3W นะครับผมช่องทางนี้ก็สามารถสอบถามเรื่องรถได้นะครับผมหรือจะสั่งอะไรก็ได้นะครับ
แล้วก็มี TikTok ด้วย
TikTok ด้วยนะครับ
TikTok รถสามล้อแชมป์ก็
ครับ
มันจะเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆเนาะสำหรับ มันจะมีการนำรถไปใช้งานต่างๆการดูแลรถที่เล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยเราก็จะไปลงไว้
อืม ครับ อืม
แล้วก็จะมี YouTube นะคะรถสามล้อแชมป์ก็จะเป็นคลิปวิดีโอเหมือนกันค่ะ
อืมครับผมทีนี้ก็มีลูกค้าวันนี้น้อยมากเลยไม่มีคนเลย
หลังจากหวยออกเมื่อวาน
อ๋อใช่ครับ ก็จบไปแล้วนะครับทีนี้เนี่ย เราจะ แนะนำรุ่นรถดีไหมที่เป็นตัวใหม่ตอนนี้หรือว่า
เอาไว้ไลฟ์หน้าดีกว่า
เอาไว้ออนไลน์หน้าแล้วกันนะครับผม
ใช่ใช่ค่ะแล้วก็ฝากไว้นิดนึงนะคะในเรื่องของโควิดแล้วก็สภาพดินฟ้าอากาศตอนนี้
ใช่ครับ
มันก็ค่อนข้างแปรปรวนอย่างตอนนี้ที่นครสวรรค์แดดจ้าเลยแต่ว่า
อืม ใช่ครับ
ช่วงเย็นฝนตกเป็นแบบนี้หลายวันละ
ตกทุกวันเลยครับ
ใช่ค่ะเราก็ save ตัวเองเนาะอ่ะแล้วก็นิดนึงค่ะ
ครับ
ที่ดูข่าวของชาวกทมเนาะ เคยมีเหมือนแบบว่าโพสต์ใน Facebook เนาะถ้าเราขึ้นรถประจำทาง
อืม
รถคันหนึ่งมันก็จะเหมือนแบบบรรจุผู้โดยสารได้ประมาณ30คนอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม ครับ
ก็ช่วงนี้แนะนำให้นั่งรถประจำทางดีกว่าสมมุติว่า
อืม
ในขณะที่เราขับรถคนละ1คันรถ70คันจอดอยู่แบบเต็มถนนเลยแต่ถ้าเทียบกับรถบัสหรือว่ารถประจำทางอย่างเงี้ย2 คันก็ 60คนอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืมครับ ครับ อืม ครับ
มันจะช่วยลดในเรื่องของการจราจรติดขัดไปได้สักนิดนึง
อ๋อ ครับผม
ค่ะวันนี้เราก็เอาทริคเล็กๆน้อยๆมาฝากนำไปปรับใช้กันได้นะคะอ่ะแล้วก็ส่วนไลน์หน้าเราจะมาพูดมาให้ความรู้เกี่ยวกับอะไรเดี๋ยวก็รอติดตามชม
ครับผม ก็คอยติดตามชมกันเนาะโอเคครับผม
ใช่ค่ะ
ส่วนวันนี้เราสองคนก็ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ